บอกเลยว่าก็ชั่งใจอยู่นานเหมือนกันครับ ว่าจะเลือกดูเรื่องไหนดี ระหว่าง LongLegs กับ Trap จริงๆก็อยากดูทั้งคู่นะครับ แต่เวลามันดันไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ เลยมาจบที่นั่งตีนไก่หน้าผาก ไม่รู้จะไปทางไหนดี มองซ้ายก็นิคเคจมองขวาก็เอ็มไนท์ชัยมาลานแหม่เลือกยากจริงๆครับ ปวดหัวเลย แต่สุดท้ายก็ตามชื่อคลิปเลยครับ LongLegs ภาพยนตร์ของนักแสดงเจ้าบทบาทนิโคลัสเคจและยังเป็นเรื่องที่สื่อนอกหลายสำนักยกให้เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดของปีนี้เลยจังสัน ซึ่งก่อนดูแน่นอนครับ ผมไม่เชื่อ มันจะขนาดนั้นเลยพี่ จนกระทั่งตอนนี้ผมก็ได้ไปพิสูจน์มาแล้วครับ มันจะเป็นยังไง จะน่ากลัวขนหัวลุกเหมือนกับที่เขาลือกันหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้ว ขยับเข้ามาใกล้ๆอย่าหันกลับไปมอง แต่เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กับ Non Spoiler Review LongLegs ถอดรหัส คลั่งอำมหิต LongLegs เป็นภาพยนตร์สืบสวนเหนือธรรมชาติเล่าเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ FBI สาวลีฮาร์เกอร์ที่ถูกมอบหมายให้ไขคดีปริศนาของฆาตกรต่อเนื่องที่ใช้นามแฝงว่า LongLegs โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าคดีนี้จะพาเธอไปพบกับเรื่องราวชวนขวัญผวากับความวิปริตผิดธรรมชาติที่ต่อให้ตายก็ไม่มีวันลืม ต้องขอพูดก่อนเลยครับว่าหลังจากที่ผมได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้ว LongLegs เป็นหนังที่อาจจะไม่ได้เป็นมิตรกับผู้ชมทุกคนจริงๆครับ ต้องใช้คำนี้เลย หรือบางทีต่อให้เป็นคนที่ชอบหนังสยองขวัญก็อาจจะดูเรื่องนี้ลำบากอยู่เหมือนกัน เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะขึ้นชื่อว่าหนังสยองขวัญ และทำไมคนที่ดูหนังสยองขวัญถึงอาจจะไม่ชอบ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ จากที่ผมได้ชมมา LongLegs มันไม่ใช่หนังสยองขวัญเต็มตัวครับ ต้องบอกว่ามันเป็นลูกครึ่งระหว่างหนังสยองขวัญกับหนังอินดี้ซะมากกว่า ไม่ได้มีผีโผล่มาตุ่มแชร์ให้เราตกใจเยอะๆเหมือนกับเรื่องอื่นๆ แต่มันกลับใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบช้าๆ ค่อยๆเล่าไปทีละนิด ให้คนดูได้คิดตาม และวิเคราะห์สัญญาต่างๆ ที่หนังโปรยไว้ระหว่างทาง การที่คุณยิ่งรู้ มันไม่ได้แปลว่าจะยิ่งน่ากลัว แต่มันน่าขนลุกครับ คือจังหวะ jump scare มันก็พอมีอยู่บ้าง แต่มันน้อยมากๆครับ ที่ผมนับได้ก็มีเพียงแค่2ครั้งเองมั้ง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบที่ผมเล่าไป แถบ 90% ของหนังมันคือการสังเกต การตีความ และการวิเคราะห์จริงๆครับ แต่ก็เข้ากับบริบทที่ตัวเอกเป็น FBI ดี ถ้าจะให้เปรียบเทียบมันคือความกลัวแบบเย็นๆครับ และในเมื่อหนังไม่ได้เน้นฉาก jump scare ให้เราดุ้ง แล้วอะไรคือจุดขายของหนังสยองขวัญเรื่องนี้ ผมนี้ภูมิใจที่จะบอกเลยครับว่า จุดเด่นของมันอยู่ในโปสเตอร์หนังเนี่ยแหละครับ ใช่แล้วนิโคลัส เคจชายผู้รับบทเป็นฆาตกรจิตวิปริต สมญา The LongLegs หรือไอ้ขายาว ต้องบอกเลยครับว่าบทของแกนี่แบกทั้งเรื่องจริงๆ เป็นเหตุผลเดียวที่ผมยอมตัดสินใจมาดูหนังเรื่องนี้ ถึงแม้บทอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่หวังไว้ แต่พอโผล่มาทีไรผมนี่แทบหยุดหายใจเลยครับ ส่วนข้อติก็คงจะเป็น ผมรู้สึกว่าตัวเอกของเรื่องนี้ที่เล่นโดยไมก้ามันโรอย่างลีฮอเกอร์ เป็นตัวละครที่หนังเหมือนจะปูให้เธอมีความพิเศษ ทั้งเรื่องความฉลาด ไหวพริบ และพลังประหลาด แต่มันกลับทำให้เธอเป็นตัวละครที่เข้าถึงได้ค่อนข้างยาก แบบมากๆเลย ยิ่งกว่า The LongLegs ซะอีก คือทุกครั้งที่ผมพยายามจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเธอ มันเหมือนกับจะถูกผลักออกมาอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายพอดูจนจบ ผมเลยรู้สึกว่ายังไม่ได้เข้าใจเธอเพียงพอเลย นั่นเลยเป็นเหตุที่ทำให้ผมไม่ค่อยชอบตัวละครนี้สักเท่าไหร่ ต่อมาก็คงจะเป็นเรื่องบรรยากาศที่ทำออกมาได้เงียบเชียบ และวังเวงอยู่แล้ว แต่พอบวกกับเทคนิคการถ่ายทำที่ทำให้นึกถึง A Ghost Story ที่มีความเก่าๆ และโอสคูลหน่อย ซึ่งตรงนี้แหละครับ แม่งโคตรเข้ากับบรรยากาศเลย มันกลายเป็นเหมือนเทปสยองขวัญเก่าๆ ที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับหนังเรื่องนี้ได้อย่างไม่เลวเลย สรุปแล้ว LongLegs จะบอกว่าเป็นหนังสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดของปีนี้เลยไหม ก็อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่มันเป็นหนังสยองขวัญที่เน้นเสพการถ่ายทำปริศนาและการแสดงซะมากกว่า ใครที่คาดหวังว่าจะได้เห็นฉาก jump scare ตึงๆ หรือฉากโหดชวนเสียว ก็อาจจะผิดหวังได้ มันคือหนังที่แฟนนิกเคจต้องดูจริงๆครับ ถึงแม้บทจะน้อยไปสักหน่อย แต่ก็จิตได้ใจสำหรับผม LongLegs 7.3 เต็ม 10 กลัวแบบเย็นๆ แต่เกร็งยันลำไส้คะแนนนี้ขอมอบให้ลุงนิกเคจจริงๆครับ ลุงแม่ง the แบก และถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ กับ LongLegs ถอดรหัส คลังอำมหิต ฉายแล้ววันนี้ในทุกโรงภาพยนตร์
I'll be waiting.